สวัสดียามเช้าๆทุกท่านครับผม วันนี้กับผมจักรินรถมือสองครับ ขอนำเสนอนะครับ Toyota Altis ปี 14 นะครับผม คันนี้อดีตเคยเป็นรถรับจ้างมาก่อนนะครับ ณ ตอนนี้เป็นรถบ้านเรียบร้อย เล่มเอกสารทะเบียนครบนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องชมรายละเอียดกันก็แล้วกันครับ รถคันนี้นะครับผม เป็นรถสีเทานะครับผม เครื่องยนต์ 1.8 นะครับ ระบบดิสสี่ล้อไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว 1.8 โรงงานนะครับผม เคยติดตั้งแก๊สนะครับผม เป็นรุ่น CNG ตัวนี้ถอดแล้วนะครับผม เป็นน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับคนที่ตามหากันเยอะมากนะครับ ก็ภาษีนะครับไม่ขาดนะครับ ฟิล์มติดให้แล้วนะครับผม ตาไฟหน้าแท้ใหม่สวยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับ ก็เป็นระบบวาล์วแปรผันนะครับ เครื่องยนต์ดูโอ ระบบวาล์วแปรผัน เครื่องแห้งมากนะครับตัวนี้นะครับ ก็แผ่นรองแบตเตอรี่อะไรก็ยังเดิมนะครับ นี่ดูนะครับผม ถ้าหากพี่น้องท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคานหน้าอะไรก็เดิมนะครับผม นี่เลขนะครับยังอยู่นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ นะครับ เม็ดจุดสีอะไรก็ยังอยู่เยอะนะครับผม สีนะครับ ดูพี่น้องนะ นี่นะครับ มันได้ความเดิมของตัวรถมากนะครับผม ตัวนี้เดิมจริงๆนะครับ พี่น้องดูนะครับ สีนี่นะครับ ไม่ลังเลโทรมาเลยนะครับ 093 373 6126 นะครับ นะ ผมพร้อมขาย ผมพร้อมบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ 139,000 นี้ไม่ได้ลดนะครับผม ขายราคานี้เลยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ต้องการให้ไปส่งที่หน้าบ้านก็โทรมานะครับผม นี่นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมนะ เป็นรถปี 57 นะครับ 2014 นะครับผม นะครับ นะครับผม ดูนะครับ โอ้โห เดิมเดิมไม่เดิมก็ดูเอาพี่น้องนะ นะครับ รถรักษาดีมากนะครับผม นี่ ตาไฟหน้าแท้เลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมภายในกันนะครับผม นี่นะครับ ดูรถที่บ้านแต้ ตำบลธาตุนะครับผม อำเภอรัตนบุรีนะครับ 093 373 6126 ครับ 093 373 6126 ครับผม นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับพี่น้องนะ นี่นะครับ นี่นะครับผม นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมสีในฝากระโปรงก็อาจจะมีซีดนิดหนึ่งนะครับผมกะประมาณแบบจอดตากแดดอะไรประมาณนี้นะครับผม กระจกหน้าก็จะเป็นของโตโยต้าอยู่นะครับผมเห็นไหมพี่น้องนะครับนี่ นะครับผม ราคา 139,000 บาทนะครับไม่ได้ลดนะครับผมราคานี้เลยนะครับ จะเป็นส่วนของบอดี้คอนโซลนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นถุงลมซ้ายขวานะครับ นี่นะครับผมภายในประมาณนี้นะครับผม นะครับ เป็นรถตีเทิร์นโชว์รูมฟอร์ดเมื่อวานนี้ผมไปซื้อมานะครับผม นี่นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกนะครับที่ติดกับตัวบังแดดอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับผมตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับผมเป็นรถมือเดียวนะครับผมเนี่ยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ความเดิมก็ถือว่าเดิมสุดๆเลยนะตัวนี้ นะครับ 139,000 บาทรีบเลยนะครับพี่น้องครับผม รีบเลยนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ประตูนี้แบบ หนึบๆเลยนะครับเบาๆนะครับผมก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักนะครับผม ถ้าสนใจก็โทรมานะครับ มีบริการขับส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม 0933736126 ครับ 0933736126 นะครับผม สภาพดีมากนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1.8 เป็นตัวประหยัดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับอยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์กุญแจสำรอง2ลูกครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับผมเอาไปแทบจะไม่ต้องเก็บงานนะครับ ก็ อาจจะมีเก็บเล็กน้อยนะครับผมลูกค้าก็ตามราคานะครับผม ปกติขาย159 169 179ก็ขายได้นะครับกับสภาพนี้นะ ครับ สวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ยางอะไรก็มีนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ